สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาแต่งลูกอินทผลัมกันนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ลูกใหญ่แล้วนะครับ
ใช่
แต่ตอนนี้ก็ดกมากเลยนะฮะ
นี่
นนท์ก็จะทำการแต่งเพื่อให้ลูกมันไม่ติดกันนะครับ
ใช่แล้ว
พอมันโตขึ้นมา
ลูกมันใหญ่
มันก็จะพอดีนะครับผม ถ้ามันดกเกินมันติดเกินนะฮะ มันก็จะทำให้ขาดได้นะครับผม เส้นเนี่ยเส้นนี้ขาดได้นะครับ เพราะมันเบียดกัน
ลูกหนักเนาะ
นี่ ดูที่ยังไม่ได้แต่งหน่อย
นี่ยังไม่แต่งมันจะเป็นพวงใช่เป็นพวงองุ่นเลย
เหมือนองุ่นเลย ติดกันแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ใช่
นี่มันติดกันเกินนะครับอานนท์ลองเอาออกสิ
บิดออกเลย
เราต้องเว้น ระยะให้นะครับผม เผื่อลูกมันโตขึ้นมา
ใช่
อันนี้เป็นพันธุ์สีเหลือง
พันธุ์สีเหลือง
สีแดงเพิ่งออกต้นเดียว
ใช่
ปีนี้ก็ออกมาหลายจันเลยนะครับต้นนี้
เยอะมากเลยปีนี้
นี่ครับผม ข้างบนยังไม่ได้โน้มจันเลย ยังเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวเราแต่งเสร็จ เราก็จะทำการห่อนะครับ ห่อเพื่อให้ผิวมันสวย
อ๋อผิวสวย
ผิวมันก็จะเหลือง
เหมือน
ถ้าเราไม่ห่อเนี่ยมันก็จะ
ด่างๆ
มันแดดมันเผาแล้วก็แมลงมันจะมาเหมือนแมลงมันทองมาเจาะมันก็จะเป็น สีไม่สวย
เหมือนแบบอบผิวมันแหละเนาะ
อันนี้อบผิวไว้ให้มันเหลืองทองนะครับ วันนี้ก็พามาเข้าสวนนะครับผม ทีแรกกะว่าจะให้นนท์ แต่งลูกทุเรียนแล้ว พอดี
แต่งไปแล้ว
ผมแต่งไปเมื่อวานแล้วก็เลยแบบไม่แต่งละมันพอต้นแล้ว ก็เลยมาให้ช่วยแต่งลูกอินทผลัมต่อนะครับ
อันนี้คืออะไรลูกแฝดเหรอ
ลูกแฝดอันนี้คือนี่แหละลูกที่มันผสมไม่ติด
เนี่ย <laughs> เหรอ
มันก็จะมาเป็นแบบนี้
ลูกนี้เนี่ยนะ
ถ้าผสมเกสรติดมันก็จะออกเป็นลูกกลมๆ ถ้าผสมเกสรไม่ติดมันก็จะเป็นลูกแฉกเป็นลูกดาวอ่ะ
ลูกเต่า
ลูกดาวมันเป็นแฉก3แฉก2แฉกอะไรเงี้ย อันนี้เราผสมเกสรมากี่วันแล้วนนท์
ประมาณเดือนหนึ่ง
เป็นเดือนแล้วเนาะ
ใช่ เดือนกว่า
ช่วงที่พี่ไปกรุงเทพอ่ะช่วงนั้นอ่ะ
ๆตอนนั้นยังเล็กอยู่เลยนะเพิ่งออกมาจากอันนี้เลย
ใช่
อันนี้แบบใหญ่เร็วมากเลย
เมื่อวานก็ให้ปุ๋ยไปให้น้ำไป ก็เด็ดออก เด็ดให้เขามีระยะห่างนะครับ
มันเด็ดง่ายนะ
ง่ายหมุนหมุน
ใช่แค่หมุนแบบหมุนออกอ่ะ
ต้องหมุนนะ ถ้าไม่หมุนมันทำให้ก้าน ฉีกขาดได้ มันก็จะไม่สมบูรณ์นะ ก้านนั้นนะ เดี๋ยวผมก็ต้องตัดแต่งอีก
มันยังติดอยู่เนาะ
เพราะว่าแบบมันยาวเกินมันก็ลูกไม่ใหญ่นะ ถ้ามันดกเกินลูกก็ไม่ใหญ่นะครับ
เฮ้ยลูกเฟดเยอะจัง
ออกไปเลย มันดกอยู่แล้ว ปีนี้จะได้กินเยอะหน่อย
ใช่เลย
เดี๋ยวรอ สีแดงเยอะๆก่อน เดี๋ยวผมจะ ให้คุณผู้ชมได้ลองชิมแต่
สีแดงอร่อยไหมพี่เกม
สีแดงมันสีสวย แล้วก็ ลูกใหญ่แต่สีเหลืองนี่หากินได้ทั่วไปไง
ลูกใหญ่ เหรอแบบนี้เนาะ
จะหากินได้ที่ไหนก็ได้ เพราะว่ามันมีเยอะสีเหลืองอ่ะ เดี๋ยวสีแดง
อืม
สีโอรสออกเมื่อไหร่ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอชิมได้นะครับ
สีรสก็
นู่นนะครับผม อีกประมาณปี2ปีนู่นแหละ
แซ่บเลยนะสีรสอ่ะ
เขาบอกว่าเป็นสีโอรสนี่เป็นสีที่แบบ รสชาติหวานกรอบ
ใช่
ไม่มีฝาด ไม่มีเฟื่อนเลย
อืม
แต่สีเหลืองนี่ อาจจะมีความเฟื่อนนิดนึง สีแดงก็มีความเฟื่อน เพราะว่าเปลือกมันจะหนา เพราะว่าลูกใหญ่
โห เป็นพวงองุ่นเลยอ่ะ
ดก นี่ฝั่งนี้ยิ่งดกเลยคุณผู้ชม นี่ดูช่อนี้ ถ้าเราทิ้งไว้แบบนี้มันก็จะลูกไม่โต
มันจะเป็นอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ยัดกัน ยัดกัน แล้วก็เนี่ยสายเนี่ยขาดเลยนะ ไอเนี่ยช่อสีเหลืองเนี่ยขาดเลย
เบียดนะ โอ้มันหนักกันเนาะ
ไม่มันเบียดกันไง
เบียดจนขาดเลยนะ
เบียดจนขาดเลยเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็ลูกไม่สวยด้วย มันลูกเล็ก ถ้ายิ่งห่างอ่ะ ยิ่งลูกใหญ่ รสชาติดี
อืม
โนนลองแต่งให้มันสามทิศทางเลยอ่ะ
นี่
มันจะได้มาออกมาเป็นแบบ
สามอันเลยเนี่ย
องุ่น
อันนี้ด้วย
ตามแบบเนี้ย
นี่
ซ้ายขวาซ้าย หลังอะไรเงี้ย
รอบ
ก็ดูแลยากเหมือนกันนะคุณผู้ชมอินทผลัมอ่ะ ที่ต้องระวังด้วงด้วยนะด้วงกลัวจะมาเจาะต้น ถ้าด้วงเจาะนี่เรียบร้อยปีที่แล้วเรียบร้อยหนึ่งต้น
ใจหายใจคว่ำ
ออกช่อมาเราก็ต้องผสมเกสร ไม่ใช่มันจะติดให้เราเลยนะ ต้องเอาเกสรตัวผู้มาผสมอีก
ใช่
ผสมติดเราก็ต้องมาแต่ง แบบนี้อีกนะครับผม ถ้ามันติดเยอะเราก็มาแต่งอีก แล้วก็เอาถุงมาห่ออีก ถุงห่อถุงละ30 บาทนู่นนะ
หุงหอมมันเฉพาะนะ
ถุงห่อมันอะ ปีที่แล้วพี่เอาถุงปุ๋ยมาห่อ มันก็ได้แหละ แต่มันก็ไม่กันน้ำกันฝนอะ
เหรอ
เสร็จยังช่อนี้ มันลูกหมากเนาะ
ใช่ใช่ใช่มันลูกหมาก
ตัวเล็กนี่เหมือนลูกหมาก
ตอนมันยังน้อยอยู่
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม การทำสวนคุณผู้ชมก็จะได้แต่ละอย่างนี่
<laughs>
เหงื่อหยดลงดินไม่รู้จะกี่หยดแล้ว <laughs> ต้องพึ่งอันนี้ด้วยนะสภาพอากาศ บางปีก็
ดวงเหมือนดวงเราอะ
บางปีก็ไม่ออกลูก สภาพอากาศโหดร้ายแล้วก็ จะร้องไห้ <laughs> แต่ละปีถ้าไม่มีลูกมันก็ผ่านไปปีหนึ่งอะเนาะ
ใช่1 ปีเลยนะ
หนึ่งปีนี่ นานนะ
นานสิ
เพราะฉะนั้นดูแลให้ดีครับ รักกันให้มาก
หมายถึงอินทผลัม
ๆใช่รักต้นไม้
เหรอ
เฮ้ยสอนแป๊บเดียวนี่เก่งเลยนะคุณผู้ชม
อ๋อธรรมดาเรียนรู้เร็ว
โอ้โห บอกแป๊บเดียวนี่แบบดึงแบบ แต่งได้สวยเลยเนี่ย
ธรรมดาเรียนรู้เร็ว
เออโอเคนะเนี่ย แต่งเก่งนะเนี่ย
แต่งจริง
แต่งลูก ทำลูกเก่งเอ้ย
ทำลูกเก่งแต่งเก่งดิ
แต่งลูกอินทผลัมเก่งนะเนี่ยเป็นช่อสวยเลยเนี่ยโตมาเนี่ยแบบแน่นพอดีเลย
เหรอ
เนี่ยถ้ามันลูกมาโตมามันก็จะแน่นพอดี
อันนี้สวยนะเนี่ย
สวย ยิ่งห่างยิ่งลูกโต
อ๋อยิ่งห่างนี่คือลูกมันยิ่งโตใช่ไหม
มันได้กินอาหาร มันไม่มีเพื่อนแย่งอาหารไง มันก็จะไปโต
โอ้เบียดกันแอดเลย
ข้างบน ข้างบนนี่แน่นเลย หัวไวนะเนี่ย บอกแป๊บเดียวรู้เลยเนี่ย
คนเราเนาะ
นั่นละนั่นละ เอา3ลูกด้วยอ่ะ
เอาสวยเลยไง
โอ้โห
นี่ <laughs> ไหนหมดยังพวกนี้
พอยัง ได้แล้วมั้ง โอเคป่ะ
โหดูสิ ใช่
ได้ไหม
ถ้ามันโตอีกหรือมันเบียดอีกก็มาแต่งอีกรอบก็ได้นี่
ไม่แต่งแล้วพอแล้วห่อแล้วอ่ะ
ปล่อยไว้งี้เลยเหรอ
แต่งรอบเดียวพอแล้ว นี่ก็พอแล้วนี่ แต่งให้มันจบไปเลยงานจะได้หน้าเดียว ไม่ต้องมาแต่งแล้วแต่งอีกแต่งให้มันจบไปเลยอ่ะ
แต่งทีเดียวเลยเนาะ
เราจะได้ไปทำอย่างอื่นไง เอาให้มันจบไปเลย
โอ้โหนี่สวย สามทางเลยอะ
นู่นต้องโน้มจันทร์ลงมานะยังไม่ได้โน้มจันทร์เลยคุณผู้ชมเดี๋ยวพวกนี้ผมก็จะมาจัดการให้หมดเลยพวกนี้ อีกประมาณ1จันทร์2จันทร์3จันทร์4จันทร์ ฝั่งนี้ลูกใหญ่นะ
ฝั่งนั้นใหญ่แล้วเหรอฝั่งนั้นมันออกก่อนนี่
ใช่ออกก่อน เนี่ยฝั่งเนี้ยลูกใหญ่แล้วเพราะว่ามัน แตกจันทร์ก่อน ผสมเกสรก่อน เนี่ยฝั่งเนี้ยผมแต่งไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ดกเพราะมันเป็นผสมเกสรเก่า
ของเก่า
เกสรปีที่แล้วเอามาผสม2จันนี้มันเลยไม่ค่อยติด สั่งมาเกสรมาไม่ทัน เนี่ย2จันลูกใหญ่ๆเนี่ยแต่อันนี้คือเกสรใหม่คือมันติดแบบติดแน่นมากเลย ติดเหมือนกับองุ่นเลยนะ
พวงเลยเป็นพวงเลย
โอเคเนาะ เสร็จแล้ว1จันคุณผู้ชม สวยเลยเมื่อกี้แน่นขนาด โอเคเดี๋ยวเรา เอาไว้เพียงนี้เนาะเดี๋ยวเราทำงานกันต่อนะครับผม
โอ้สวยอ่ะ
สวยสวย
โอ้ปีนี้หวานเจี๊ยบเลยในปีเนี้ย <laughs> เต็มต้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวพบเจอกันในคลิปต่อไปครับวันนี้เราลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว พาไปหามดแดงต่อ
โอ้โหของดี